มี สอง เรื่องครับสำหรับซีรีส์ที่แถลงข่าวไปนะครับ
ครับ
ก็จะมี Our Sky สอง
ครับ
กับ Only Friends ครับ
ครับผมใช่ฮะ
Character เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องทั้งสองเรื่องนี้ character เรา
character เรานะครับก็อย่าง
ใช่ครับ
Our Skyy สองครับก็อักอายันครับแต่ใน
ครับ อากายันคนเดิม
part ที่พอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีมุมต่างๆที่แบบเปลี่ยนไป
อ่า นิดหน่อย
อาจจะมีความน่ารักขึ้นมีความ happy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
ใช่ส่วนอีก เรื่องนึงเนี่ย
Only Friends
Only Friends ครับ
ครับ
ก็เป็นในเหมือนเปลี่ยน character เหมือนกันครับไปเป็นใน part ที่มันโตขึ้นกว่านี้แล้วก็มีความมีความท้าทายเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับผมสำหรับตัวของเฟิร์สนะครับในเรื่อง Only Friends เฟิร์สรับบทเป็นแซนครับก็ในเรื่องเนี่ยจะเป็นหนุ่มคณะเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่คณะเศรษฐศาสตร์สิคณะอะไรนะอ่ะเศรษคณะเศรษฐศาสตร์ครับผมจำผิดเรื่องครับคณะเศรษฐศาสตร์ครับก็เป็นหนุ่มที่ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนครับก็เลยต้องออกมาเล่นดนตรีในร้านเหล้าตอนกลางคืนครับเพื่อหาเลี้ยงชีวิตตัวเองครับก็
เศรษฐศาสตร์ ครับผม
ในตัว character เนี่ยมันจะมีความลึกแล้วก็มีความ dark ค่อนข้าง contrast กับชีวิตเฟิร์สแต่ว่าเฟิร์สรู้สึกว่ามันเป็น character ที่ท้าทายและน่าเล่นครับ
ครับผมก็อย่างของข้าวตังก็จะเป็นหนุ่มเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สำมะเลเทเมาครับใช่มีความมีความเป็นวัยวัยรุ่นมหาลัยใช่มีความเป็นมนุษย์อยู่มากพอสมควรเลยแหละครับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ก็มัน
ตีแผ่นะ
เออใช่ครับใช่ใช่มันอาจจะมีอะไรที่กว้างไปกว่านั้นที่ลึกไปกว่านั้นก็
ใช่ครับ
เหมือนเปลี่ยน character ไปเหมือนกันครับ
ใช่เดี๋ยวเราต้องลองไป explore กันดูครับ
ครับอะไรนะครับ character เยอะอยู่
เปลี่ยน character เยอะอยู่
อ๋อครับก็จากถ้าจากจากอายันก็ถือว่าเขาโตขึ้นเป็นพี่มหาลัยปีสี่แล้ว
อ่า
อ่าอาจจะมีความผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดแล้วก็อาจจะมีความความแก่นเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ
แก่นกร้าน
แก่นอาจจะเบาไป
กร้านเหรอ
กล้านเหรอไม่รู้อาจจะมีความเอ่อมีความแซบแล้วกัน
อ่ะ
มีความอ่ะถ้าอายันแพรวพราว
ครับ
เอ่อตัวเรก็จะแซบครับ
ตัวเล อ่า
อ่า
เรารับความแซ่บแล้ว
ครับใช่
แล้วมันมีอะไรที่เรารู้สึกแบบว่าหนักใจไหมที่แบบเฮ้ยเราต้องมาทำตรงนี้แล้ว
จริงๆไม่มีความหนักใจครับเราอาจจะอาจจะมีความมีความแบบอาจจะหนักใจในตอนที่แบบเรา explore ตัวละครว่าเราจะไปเวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ใช่
มันคือความท้าทายมันมันก็คือความสนุกมันคือสีสันของการแสดงครับใช่
ใช่
ของเฟิร์สนะคะมีอะไรที่แบบหนักใจหรือว่าแบบ
ไม่ไม่มีเลยครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มทำการ explore ตัวละครเรายังไม่รู้เลยว่า character จริงๆแล้วเนี่ยจะออกมาประมาณไหนเท่าที่เราเห็นนะตะกี้คือเป็นภาพคร่าวๆครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเราได้ตัวบทเราได้วิเคราะห์เราได้ explore ตัวละครว่า character มันจะออกมาทิศทางไหนเนี่ย
ครับ
เฟิร์สว่าถึงตอนนั้นอาจจะได้คำตอบครับว่าอะไรที่มันยากและอะไรที่มันง่ายสำหรับเรา
ครับ
ต้องถามเลยว่าจุดเด่นจุดขายของซีรีส์ของเรานี่คืออะไรเอ่ย
สำหรับเรื่อง Our Sky สองก่อน
อ่าครับ
ครับจุดเด่นจุดขายคือ
part happy ครับ
ใช่ครับ
อ่า part happy แล้วก็ส่วนเรื่องเพื่อนต้องห้ามเนี่ย
ครับ ครับผมว่า
จุดขายทุกคนน่าจะเห็นกัน จาก trailer แล้วก็คือความแซ่บ
ครับ ใช่ครับ
ครับ ความแซ่บ
แล้วก็นอกเหนือจากความแซ่บเนี่ยเป็นเรื่องของการตีแผ่ชีวิตวัยมหาลัยครับผมก็
ครับ
จริง ๆ เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลาย ๆ คนที่เรียนมหาลัยครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครนำมาพูดถึง ก็เรื่องนี้เนี่ยนำมาพูดถึงแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ครับ
ฝากฝากฝากซีรีส์แล้วก็ฝาก
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ของพวกเราปีหน้าทั้งสองคนนะครับ Our Skyy สองครับ
ครับ
แล้วก็
Only Friends
ครับผมเพื่อนต้องห้ามครับยังไงก็
ครับผม แล้วก็แล้ว
ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากเฟิร์สกับข้าวตังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
<laughs>
ครับผม
ขอถอยหลังนิดนึงนะคะ